ก็ กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีที่ตจวนะครับตจวนะครับ จันทบุรีนะครับ ถ้าท่านได้ดูคลิปผมช่วง สองอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็คือ อารับผู้โดยสารนะครับจาก สุวรรณภูมินะครับสุวรรณภูมิมาส่งที่จันทบุรีนะครับ จันทบุรีโรงแรมเกษมศาสตร์นะครับ ก็ซับไตเติลแรกๆนั่นแหละที่ผ่าน ศาลหลักเมืองมานะครับ ก็ นัด ตีเป่ามานะท่านนะ ตีเป่ามาจากจากบ้านเลยตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็คือ รับผู้โดยสารเนี่ยเที่ยวแรกนี่แหละมารับเนี่ยแหละครับ คือผู้โดยสารเนี่ย จะไปเมืองทองว่างั้นนะครับ จะไปเมืองทองนะครับ เอ่อให้ผมมารับเนี่ยช่วงสิบโมงว่างั้นสิบโมงนะครับสิบโมงแล้วก็ มาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ วิ่งวิ่งไม่รีบนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ก็ พระรามเก้าอะไรมาก็ออกมาตีสี่กะจะหาสักร้อยสองร้อยก็ ไม่ได้ พอไม่ได้ก็ขี้เกียจก็วิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็ ออกบ้านบึงมาเลยนะครับ ก็ ยังไม่มานะครับ เพราะว่า ก็อาจจะไปธุระหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามาจอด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  standby รอรอผู้โดยสารที่โรงแรมนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวราคาแล้วก็ค่อยว่ากัน เพราะว่า ผู้โดยสารเนี่ยจะไป จะไปเมืองทองนะครับ จะไปโรงแรมโนโวเทลเมืองทอง คือจะไปเที่ยวต่อนะครับ พอผู้โดยสารจะไปเที่ยวต่อเนี่ย เอ่อ ก็คือถ้าหากถ้าคิดว่าถ้าหากจากสุวรรณภูมิไป ไปเมืองทองเนี่ย มันประมาณสามสิบ สามสิบกิโลนะท่านนะสามสิบกว่ากิโลนะครับสามสิบกิโลนะครับ ประมาณนี้แหละไม่ถึงสี่สิบกิโลนะครับ เอ่อถ้าคำนวณเป็นเงินก็จะประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะมิเตอร์นะสามร้อยกว่าบาท ฉะนั้นแล้วเนี่ยขากลับเนี่ยผมตีเปล่ามารับ แล้วก็ ไป เมืองทองเนี่ย ตอนมาส่งนี่น้องเขาให้มา สองพัน สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาท ก็คือค่าทางด่วนผมจ่ายเองนะ แต่เที่ยวนี้เนี่ยก็อาจจะแพงหน่อยนะครับ เพราะว่า ระยะทางมันก็ไกลจากสุวรรณภูมิไปอีกนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย มาดูว่าราคาเนี่ย ผมจะไปราคาเท่าไหร่ แล้วก็มันโอเคไหม แต่ว่าเพราะว่า ทางด่วนเนี่ยยังไงผมต้องเคลียร์ก่อนก็คือว่า ถ้าผมคิดง่ายๆสำหรับผมนะ ผมจะมองว่าค่าทางด่วนค่าอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะไล่ทีเดียวแล้วก็รวมทีเดียวเลย ไม่ต้องไม่ต้องว่าเออราคานี้ แล้วพี่ต้องจ่ายค่าทางด่วนเท่านั้นเท่านี้นะครับ เพราะว่าค่าทางด่วนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ไปขึ้นตรง เอ่อบ้านบึงขึ้นบ้านบึงปุ๊บ ก็ไป ไปต่อที่ด่านทับ ด่านทับช้างนะครับ บ้านบึงด่านทับช้างนะครับ แล้วก็ เราจะไปลงตรงแฟชั่นรามอินทรานะครับ แล้วค่อยออก ไปแจ้งวัฒนะ แล้วก็เข้า โนโวเทลเมืองทองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าตีก็ถึงโน่นก็จะประมาณ สิบโมงนี่ก็ นี่ก็สิบโมงพอดีแล้ว แต่ว่าคนยังไม่มานะครับสิบโมง สิบเอ็ดสิบสองก็ถึงโน่นจะมาประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ ประมาณนี้แหละผมคำนวณให้นะครับก็ก็ก็คิดซะว่าวันนี้เนี่ยผมส่งผู้โดยสารเสร็จผมก็เข้าบ้านเลยนะครับ ก็แสดงว่าวันนี้วิ่งรถเที่ยวเดียวนะครับ เที่ยวเดียวนะครับ คลิปก่อนก็จะเป็น ผู้โดยสารเหมือนกันนะครับ ที่มาจากเกาหลีนะครับ ที่มาจากเกาหลีนะครับ ท่านนี้มาจากฝรั่งเศสนะท่านนี้มาจากฝรั่งเศสนะครับ ที่ผมมาส่งไว้นะครับ น้องก็ได้ confirm ไว้นะครับ เออสำหรับ สำหรับสำหรับ งานนะครับที่ที่ท่านชนชนกันไว้สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขออภัยน้องน้องท่านด้วยนะครับ เพราะว่า คุยกันแล้วว่าเออ ผมรับผู้โดยสารท่านนี้เสร็จเนี่ยมันน่าจะจบสักบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็น้องท่านนั้นนะจะให้ผมไปรับที่สมุทรปราการ ก็คือเขาจะไป ฉะเชิงเทรานะครับ ไปกลับนะครับ ก็คุยอะไรกันเรียบร้อยแล้ว สงสัยที่น้องเขาอาจจะไม่สะดวกก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ท่านท่านหรือว่าพี่ๆน้องๆหรือผู้โดยสารนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของผมหรือว่าจะเรียกใช้แท็กซี่ไทยเนี่ย ให้จองไว้ก่อนสัก สักสามวันแล้วกันนะสักสามวันนะครับ ถ้าเกิดว่างานมันชนเนี่ยผมก็จะบอกว่าชนหรือว่า แล้วก็จะขอถามว่าเวลานี้คุณว่างไหมเพราะว่า ไม่ได้ว่างานเยอะหรืออะไรครับ บางทีเนี่ย งานมันเข้ามามันจะมาพร้อมกันเลย แต่วันที่ไม่มีก็จอดอยู่สะพานลอยนั่นแหละท่านตามที่ท่านเห็นนั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าผมขับแท็กซี่นี่จะเหมาอะไรต่างๆนะครับ ไม่ใช่นะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ก็คือเพื่อผู้โดยสาร หรือว่าทำคลิปต่างๆ เพื่อเพื่อนแท็กซี่ที่พี่ๆน้องๆ ที่อยากจะมาขับแท็กซี่สอนเทคสอนเทคนิคอะไรต่างๆ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ได้ว่าขับแท็กซี่แล้วจะเหมาอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ ผมขับปกติกดมิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่มีเหมานะครับ แต่ถ้าลักษณะงานชนกันนี่มันก็ลำบากหน่อยนะครับ ก็ต้องทิ้งงานหนึ่งปฏิเสธงานหนึ่งนะครับ บางทีผม หารถให้ เอฟ ซี ก็ไม่เอานะครับ คืออยากใช้บริการแท็กซี่ไทยนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ยังมีใจนะครับ ผู้โดยสารทุกท่านนะครับ ที่ อยากใช้บริการแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต ลงไปดูก่อนว่ายังไงปวดท้องด้วย <laughs> นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันถึงเมืองทองค่อยว่ากันราคาเท่าไหร่ราคาทางด่วนจ่ายเท่าไหร่ ถึงกี่โมงนะครับอ่ะโอเคครับโทรมาพอดีเลยนะครับอาจารย์ลากกระเป๋ามาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตลงไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะหนูส่งข้อความมาแล้วแบบเห็นพี่ไม่อ่านก็เลยอ่านไหนลองโทรสิ
โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อ๋อผมผมยังไม่ได้เข้าไปดู
ขอโทษนะคะ ใช่ค่ะ หรือเปล่า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ผมนึกว่าไปสาม
ไม่ไปไปแค่นี้
เอ้าวันนั้นทำไมเรามากระเป๋ามันไม่เยอะขนาดนี้
อันนี้
หนูซื้อเพิ่มไหม
ซื้อเพิ่มไว้
โอ้ยผมว่าอยู่ทำไมกับกระเป๋ามัน
หนูหนูซื้อเพิ่มเยอะ
มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยครับ
เออผมว่าอยู่ทำไมแม่งมันแปลกๆกระเป๋าเนี่ย
หนูตั้งใจซื้อของกินกลับไปเลยโดยเฉพาะ
อ๋อมีหน้านะ นี่ ไหนดีเนาะ แต่บอกไว้ก่อนว่าไกลกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
ไกลกว่าเดิมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังว่า ค่าทางด่วนพี่ออกแล้วเนาะ
ค่ะ
ออกเองเลยแล้วก็ไกลกว่าเดิม เอ่อคิดยังไงดีล่ะ
บอกว่าได้
เอาเอาพอดีพองามเนาะ
ค่ะ
เออไม่มากไม่มายแล้วก็ พี่คิดน้องสองพันเจ็ดร้อยบาท
ได้
ไม่ว่ากันเนาะ
ไม่ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ชัวร์ๆเนาะ
ค่ะชัวร์ชัวร์
โอเคได้ได้ได้
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับเดี๋ยวของอยู่ท้ายมือ มาผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เออ เอา ผมขัดนี่ก็เอ้าพอได้คาดก็คาดยาวเลยเนาะเอ้า ถึงห้องเลยเนาะ ตีเปล่านะครับนั่นแหละครับผมคิดราคาน้องเขา เมื่อกี้พูดอะไรนะแค่นี้ก็ลืมแล้ว เอ่อมาโนวเทลนะครับ โนวเทลเอ่อ อิมแพคนะครับเมืองทองก็ว่าได้นะอีกชื่อหนึ่งนะครับ ก็จากโน่นแหละครับจันทบุรีมานะครับ ไม่ใช่ ครั้งก่อนเนี่ยไปส่งน้องเขาที่ไอ้ไปรับน้องเขาที่สุวรรณภูมินะไปส่งที่จันทร์แต่ว่านี่เราเลยมาอีกไกลนะครับครั้งก่อนนี่ผมคิดราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับ แล้วก็เที่ยวนี้ผมตีเปล่าไปรับผมคิดราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท สองพันเจ็ดร้อย บาทค่าทางด่วน ผมจ่ายเองนะครับค่าทางด่วนผมจ่ายเองประมาณร้อย อะไรวะ เราก็ขึ้นทางด่วนไปรับเขาด้วยเนาะ ร้อยกว่าบาทแหละร้อยแปดสิบบาทนะครับประมาณนี้แหละครับร้อยแปดสิบบาทนะครับ ผมก็วิ่งออกมานะครับพอดีว่าทำไมน้องเขาถึงมาตรงนี้นะครับก็เพราะว่า เอ่อ วันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับเมืองทองมีงานนะครับ เมืองทองมีงานแล้วก็ เอ่อผมพูดกับท่านว่าผมจะมาถึงเมืองทองประมาณบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะครับ มาถึงนี่ บ่ายสองโมงนะครับมาถึงนี่บ่ายสองโมงเพราะว่า รถมันติดนะครับรถมันมาติดตรงนี้แหละตรง หน้าศูนย์ราชการมานี่แหละเข้าเมืองทองมานี่แหละมันติดนะครับ ติดงานนี่แหละคอนเสิร์ตบ้างงานบ้างนี่แหละนะครับคำนวณพลาดนะครับแต่ถ้าว่า แต่ถ้ารถไม่ติดเอ้ยแต่แต่ถ้าแต่ถ้ารถไม่ติดตรงนั้นมันก็ บ่ายโมงครึ่งพอดีนั่นแหละท่านนะครับ ผมก็จะ ออกจากเนี่ย เมืองทองแล้วก็ขึ้นทางด่วนเลยนะกลับบ้านเลย ไม่วิ่งแล้วนะครับ เหนื่อยนะครับเมื่อเช้านี้ ตื่นตีสี่นะครับ วิ่งรถเปล่า เออ แก๊สหมดถังด้วยแหละ แก๊สหมดถังด้วย แล้วก็ผมจะ ค่าแก๊สนะ วันนี้เหลือเงินเท่าไหร่นะครับ วิ่งรถเที่ยวเดียวนี่ <laughs> ค่าแก๊สนี่ยังไงก็แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพราะว่าแก๊สมันขึ้นนะครับ แก๊สนี่ก็อยู่ ในราวสิบสี่บาทกว่าสิบห้าบาทนะครับ ก็แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ หักค่าเช่าค่าอะไรแล้วก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ พันสี่พันห้านั่นแหละท่านนะครับ พันสี่พันสี่พันห้านั่นแหละนะครับ ก็นั่นแหละครับ ถ้าท่านผู้โดยสารนะครับ ถ้าอยากเรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ผมก็นั่นแหละครับ ทิ้งเบอร์ไว้ ใต้ลิงก์ตลอดนะครับ ให้ท่านได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในนอกต่างจังหวัดนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้ก็ต้องมารับน้องเขาอีกนะครับ ไป สุวรรณภูมินะครับ ไปสุวรรณภูมิกลับต่างประเทศนะครับ เพราะว่าเขาต้องกลับฝรั่งเศสไปทำงานนะครับ วันนี้ก็มาดูคอนเสิร์ตนะครับ มาเที่ยวต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เป็นผู้โดยสารแล้วก็เคยเรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ท่านไว้ใจได้เลยนะครับ ในการ รับส่งผู้โดยสารนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นของหายหรือว่าความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับ ผมก็เอาประสบการณ์ตรงนี้นะครับ มารับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เรียกใช้แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ ใกล้ๆผมก็ไปหมดนั่นแหละท่าน ต่อจากนี้พรุ่งนี้ไม่มีงานนะครับ ไม่มีงานก็จะมาวิ่งเป็นมิเตอร์ปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็ โอ้ ห้าร้อย ห้าร้อยกิโลนะ ไปกลับนะครับ ไปรับแล้วก็กลับนะครับ แก๊สก็น่าจะแปดร้อยกว่าบาทนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ หนักเลยนะครับ ก็เอาเดี๋ยวว่ากันไปนะครับ เป็นลูกค้าประจำเรานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ พี่ๆน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์ด้วยนะครับ เพราะว่าจอดนี่อยู่ตรงวงเวียนในเมืองทองเนี่ยรปภกักรถไว้นะครับโอ้คนอื่นก็ไปได้แล้วไม่ให้เราไปวะ รถก็ติดนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ